สวัสดีค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆไปดูสรรพคุณและประโยชน์ของกระถินนะคะ เพื่อนๆคะดูกระถินสังเกตกระถินต้นนี้ที่บ้านสุภาพรนะคะ เพื่อนๆบ้านเก็บกระถินไปกินซะจนไม่มียอดมีแต่ยอดอ่อนออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะไม่เคยเห็นฝักแก่ของกระถินต้นนี้เลยค่ะกระถินในสนามที่หมู่บ้านสุภาพรมีหลายต้นก็เลยนี่ค่ะถ่ายต้นนี้มาให้ดูเขาเก็บกินตลอดเลยกระถินมีสรรพคุณทั้งรากเมล็ดยอดอ่อนแล้วก็ อะไรนะฝักค่ะ ฝักเขาฝักอ่อนฝักแก่เม็ดเขาอะค่ะมีสรรพประโยชน์มีสรรพคุณดังนี้หนึ่งนะคะใช้เป็นยาอายุวัฒนะ มี ยอดกระถินมีฟอสฟอรัสสูงช่วยสร้างเสริมและบำรุงกระดูก ลด ระดับน้ำตาลในเลือดรักษาโรคความดันโลหิตสูง กระถินอุดมไปด้วยวิตามินเอช่วยบำรุงรักษาสายตาบำรุงหัวใจ แก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยให้เจริญอาหารช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำช่วยแก้เคล็ดกระดี้ขึ้นตาเป็นเม็ดๆนะคะแก้อาการท้องร่วงเม็ดกระถินเป็นยาระบายถ่ายพยาธิตัวกลมตัวตืดเป็นอย่างดีช่วยขับลมในลำไส้ช่วยขับ ฤดูขาวของสตรีช่วยลดการเกิดนิ่วในกระเพาะอาหารดอกกระถินช่วยบำรุงตับ ฝักกระถินเป็นยาสมานให้ห้ามเลือดเป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆคะต่อมาก็เอามาดูประโยชน์ของเขานะคะยอดอ่อนของกระถินฝักอ่อนและเมล็ดใช้รับประทานอาหารได้โดย รับประทานอาหารจิ้มกับน้ำพริก กินสดๆใส่ส้มตำอะไรประมาณนี้อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่าและยอดกระถินอุดมไปด้วยธาตุ ไนโตรเจน และ เกลือโพแทสเซียมประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็สามารถนำไปเป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเมล็ดสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องประดับได้หลายๆชนิดค่ะลำต้น หรือเนื้อไม้กระถินสามารถนำไปทำอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรฟืนเผาถ่าน แล้วก็ได้ทำน้ำส้มควันไฟดีมากเลยค่ะแล้วอีกสำคัญที่สุดก็คือเปลือกของกระถินค่ะใช้เป็นใยอาหารให้กับ ใช้เป็นใยใช้ทำกระดาษได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วมีคุณภาพสูงมากค่ะเพื่อนๆค่ะและอีกหลายๆ